การช่วยเหลือแก้ปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร ชาวสวนยางพาราที่ประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ เป็นนโยบายสำคัญที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการอย่างเร่งด่วน โดยหนึ่งในมาตรการสำคัญคือ โครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางตามพื้นที่ยางเปิดกรีด ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์โดยช่วยเหลือแก่ครัวเรือนที่มีพื้นที่สวนยางเปิดกรีดไม่เกิน สิบห้า ไร่ อัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท การดำเนินการที่ผ่านมา มีเกษตรกรขึ้นทะเบียนเข้าร่วมโครงการ และจัดทำบัญชีรายชื่อส่งให้คณะทำงานตรวจสอบสิทธิ์ระดับตำบลแล้วจำนวน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือน จากเป้าหมาย แปดแสนห้าหมื่น ครัวเรือน พร้อมกันนี้ธกสจ่ายเงินให้เกษตรกรแล้ว เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยแปด ครัวเรือน เป็นเงิน แปดพันสามสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง ล้านบาท ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน